รถไฟฟ้าผู้สูงอายุนะครับ ยี่ห้อ REHA TECH นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นโฉมใหม่นะครับ รุ่นใหม่ นะฮะ REHA TECH นะครับ รุ่นโฉมใหม่นะครับ อันนี้เปลี่ยนแบตให้ใหม่เลยนะครับ เป็นสเปค สิบสอง โวลต์ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ สามารถใช้ได้ หนึ่งถึงสอง ปี อายุการใช้งานนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยนะครับ ว่าใช้ไม่ให้มันหมดเกลี้ยงนะครับ เราก็ยืดอายุการใช้งานของแบตได้ ตัวนี้สามารถเบิกใน Shopee ได้เลยนะครับ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ นะประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ สองพัน กว่าบาทนะครับ ใช้ สอง ก้อนแล้วก็ต่อได้เลยนะครับ มีบวกมีลบให้นะครับ ถ้าเอาไปแล้วใช้เอ่อแล้วต้องการจะเปลี่ยนอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านะครับ โอเคฮะ แต่นี้ใช้ได้ยาวครับ ใช้ได้ยาวนะครับ มาดูระบบกันนะครับ ก่อนที่ผมจะทำการประกอบนะฮะ อันนี้ให้เปิดให้ดูให้เห็นเลยครับว่าผมเปลี่ยนแบตใหม่นะครับ นี่ครับ ถุงขั้วน็อตแบตใหม่นะฮะ แบตเก่าเราเอาออกนะครับ นี่ฮะ สเปค ยี่สิบห้า แอมป์แท้นะครับ สองลูกนะครับ มาดู วิธีขั้นตอนการทำงานฮะ แบตเต็มนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะชาร์จเข้าไปให้ระบบมันใช้งานได้ด้วยนะครับ ก็คือ test ระบบว่าชาร์จได้ไหมนะครับ อ่ะ มีไฟ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้า ติดครบนะฮะ ไฟหน้าติดครบนะครับ ไฟหลังติดไหม ซ้ายขวาติดครบนะฮะ อ่า มาดู ไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาติดนะครับ เลี้ยวซ้าย นะ สัญญาณไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็สัญญาณฉุกเฉินนะครับ แล้วก็สัญญาณถอยนะครับ จะมีเสียงนะครับ แล้วก็รวมถึงแตรด้วยนะครับ มีเสียง buzzer นะครับ นี่มีแตร แตรติดแล้วนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็ถอยหลังมีเสียงเหมือนกันนะครับ เห็นไหมอ่า ถอยหลัง ถ้าเราใส่ถอยหลังมีเสียงนะครับ โอเค อีกอันหนึ่งคือสัญญาณฉุกเฉิน กดไปทีนึงนะครับ เปิดสัญญาณฉุกเฉินนะครับ เหมือนรถยนต์เดะเลย นี่นะฮะ ทุกอย่างทำงานครบเรียบร้อยนะครับ อ่า อ่า จะเปิดไฟไว้ก็ได้นะครับ โอเคฮะ ระบบคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ฝานะครับ ผมหาใส่ให้แล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นฝาปิดกันน้ำตัวระบบชาร์จนะครับ นี่ฮะ เราจะเปิดออกแค่นี้เอง แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ รูชาร์จคือตัวนี้ที่ชาร์จนะครับ นี่ฮะ เปิดขึ้นนะครับ แล้วก็เสียบตามรูสามเหลี่ยมได้เลยนะครับ เสียบเข้าไป นะครับ แค่นี้เอง เวลาชาร์จ เดี๋ยวขั้นตอนการชาร์จผมจะบอกอีกทีนึงครับ โอเคฮะ